เรามาดูกันเลยว่าข้างในจะมีอะไร ฟังเสียงให้มันชัดๆเลยนะ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปสวยไหม เขาบอกว่าเผ็ดนะเนี่ย สิบขนมในวันนี้เราจะมากินขนมตามคอมเมนต์ของน้องๆห้าคนและขนมที่เราชอบอีกห้าอย่างรวมเป็นสิบอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องๆเนี่ยอยากจะให้ผมกินขนมอะไรบ้าง
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ผมเลือกมาห้าคอมเมนต์นะเป็นห้าคอมเมนต์แรกสุดเลยนะที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปก่อนหน้าเปิดห้องลับคอมเมนต์แรกจากน้องกุ๊กวีเป็นแฟนกันเฮ้ยอยากให้พี่รีวิวของเล่นค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าอยากจะให้รีวิวของเล่นอะไรคอมเมนต์ที่สองนี่เลยอยากให้รีวิวของเล่นเหมือนกันเป็นของเล่นไอติมจะบอกว่าอันที่เป็นกล่องๆใช่ไหมของเล่นไอติมนี่ เออเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันนะอย่างหนึ่งผมเอาคอมเมนต์สองคนมารวมกันเลยนะเพราะว่าคนแรกเนี่ยบอกว่าอยากให้รีวิวของเล่นแต่ว่าน้องคนที่สองน้องอังสุมาลินเข็มงามคนนี้มาเม้นให้พี่เทพบ่อยมากเลยพี่เทพจำได้นะของเล่นไอติมก็คืออันนี้โอเคอยากดูเครื่องเขียนทำให้หน่อยค่ะน้องสักลายแล้วไงจริงใจแล้วกันเครื่องเขียนของเราตอนนี้เรายังมีไม่เยอะเนาะเครื่องเขียนเรามีไม่เยอะเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยเครื่องเขียนเราเอาสักสามอย่างก่อนแล้วกันเนาะถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้รีวิวเครื่องเขียนอีกก็คอมเมนต์เข้ามานะ นี่เลย <laughs> อยากดูอันนี้มากๆหนึ่งอันอันนี้ละกันดูเป็นกากเพชรอะไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็นี่เลย <laughs> อะไรไม่รู้นะเป็นลิปสติกแต่ว่ามันเป็นเครื่องเขียนชิ้นต่อไปจากน้องพิชดาผมชอบมาม่าเผ็ดบวกสองอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะให้พี่รีวิวหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวมาม่าเราไปกินกันท้ายคลิปดีกว่ากินสักสามห่อไปเลยเออเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะสำหรับมาม่าแล้วก็น้องเกรซบางแสนอยากให้กินขนมคุกกี้อ่าขนมคุกกี้กี้อะไรดีอ่ะเรามีคุกกี้อันนี้หนึ่งอันแล้วก็คุกกี้ตรงนั้นก็มีอันนี้ดูน่าสนใจอ่ะคุกกี้อันนี้ อ่าคุกกี้ตอนนี้เราได้กี่คอมเมนต์ละอีกหนึ่งคอมเมนต์จากน้องนิกอยากให้พี่กินขนมที่พี่ไม่เคยกินมันก็ไม่เคยกินเกือบหมดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้พี่ไปเลือกเองอีกห้าอย่างอ่ะมาดูน้องอีกคนหนึ่งอยากดูกล่องสุ่มค่ะน้องจีจ้าชาแนลนะน้องน่าจะทำ YouTube ด้วยหรือเปล่าฮะอ่ะมาดูกล่องสุ่มตอนนี้กล่องสุ่มของเรามันมีอยู่สามกล่องนะเพื่อนๆเราจะเอากล่องหนึ่งก่อนเอาสีนี้นี่ เราได้ ครบห้าอย่างแล้วนะที่น้องๆอยากจะให้พี่ทีเทรีวิวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเลือกเองอีกห้าอย่างที่เราอยากกินส่วนใหญ่น้องๆจะเลือกเป็นแนวของเล่นเครื่องเขียนมานะมาดูดีกว่าว่าอันที่เราอยากกินมีอะไรบ้างอันนี้ก่อนเลยพี่นี่เอาหนึ่งก่อนนี่ อะไรก็ไม่รู้มันดูแซ่บๆน่ะเป็นหม่าล่าเนาะนี่โดเรมอนอันที่สองของเรา <laughs> แล้วก็อยากกินอันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเป็นแบบ candy แน่ๆนะยี่ห้อ Place เรามากินสักสามอันไปเลย อย่างนี้ก็เกินสิบอย่างแล้วดิ <laughs> จัดหนักจัดเต็มไปเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูของรีวิวกันเนื่องจากวันนี้นะเรามีเครื่องเขียนด้วยพี่ก็เลย <laughs> เตรียมกระดาษสำหรับขีดเขียนอ่ามาด้วยนะเพราะว่าเรามีเครื่องเขียนไงแล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาเรียงกันก่อนเลยนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อ่ะนี่คืออันที่เราจะมารีวิวทั้งหมด เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดโดราเอมอนนะลูกอมสอดไส้รสนมมาดูกันเลยเฮ้ยเขามีรถให้ต่อนะฮะเพื่อนๆนี่จ้าเขาบอกว่าต่อเป็นรถไฟขบวนใหญ่ได้ด้วยนั่นหมายความว่าเราน่าจะต้องซื้อหลายกล่องนะในรูปนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมดหกแบบนะเราได้โนบิตะมานะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยมาดูขนมด้านในนี่โอ้เป็นลูกอมสอดไส้รสนมนะชิมก่อน อืมรสนมจริงๆเป็นเหมือนแบบลูกอมนมที่เรากินเป็นแบบเม็ดละบาทอะ <laughs> อย่างนั้นอะ อืม อืม <laughs> มันขาดอะทุกคนทุกคน ไปต่ออะไรกินขนมดีกว่า <laughs> อันต่อมาที่อยากจะมาเปิดเลยนี่จ้ากล่องสุ่มของเล่นเซอร์ไพรส์สุดคุ้มในกล่องเดียวโอ้ยลองดูนะจ๊ะเรามาดูกันเลยว่าข้างในจะมีอะไรโอ้ ลูกโป่ง เราได้ลูกโป่งมาอันนี้คือเฮ้ย มาเวลเราจะได้ตัวอะไรนะแกะยังไงล่ะมันแกะยากมากเลย เราต้องเอามีดมาช่วยไหม โอ้ยแกะยังไงอะหมุนได้เลยเหรอ <laughs> แล้วเราจะแกะมันทำไมต้องนาน เอาล่ะมันคือตัวอะไรดื้อๆๆเอ้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยได้สไปเดอร์แมนนะทุกคนว้าว เราแกะดูแกะมันจนแบบโอ้โหแคปซูลพังไปหมดเลยได้ลูกโป่งมาสอง สี่ หก เจ็ดลูกแต่ก็ยังดีนะที่ยังได้อันนี้อันต่อมานี่เลยคลัสตี้มาล่าฟิชเกนหนังปลากรอบเคลือบไข่เค็มรสมาล่าแกะเลยนะอยากลองกินแล้วนะ กินมาล่ามาจ้ากินมาล่ามาจ้า เฮ้ยหนังปลาเฮ้ยน่ากินไหมเดี๋ยวเพื่อนๆนะฟังเสียงให้มันชัดๆเลยนะว่ามันจะกรุบขนาดไหน อืม อร่อยเฮ้ยมันไม่ได้เผ็ดมากอะเผ็ดแบบนิดๆเฮ้ยมันเข้ากับหนังปลามากอะอร่อยอะ อืม อืมอันต่อมานะเดี๋ยวเรามากินนี่กันต่อดีกว่า ยี่ห้อ Place เราเอามาสามรสเลยก็จะมีรสต้มยำกุ้งรสบาร์บีคิวไก่แล้วก็รส corn เรามาแกะทีเดียวเลยสามรสเลยนะฮ่อ ฮ่อ ฮ่อ เขาบอกว่าอบนะไม่ทอดด้วย นี่คือรสต้มยำกุ้ง
เอ้ยเอ้ยบาร์บีคิวจ้า
โอ้ย เอ้ยข้าวโพดแบบ ข้าวโพดเน้นมาก ขอชิม corn ก่อนเลย อืมรสข้าวโพดจริงๆกลิ่นแบบข้าวโพดชัดมากส่วนอันนี้เป็นรสอะไรนะบาร์บีคิวไก่ขอลองเลย เฮ้ยมันบาร์บีคิวจริงๆว่ะ กลิ่นก็บาร์บีคิว ต้มยำกุ้งอ่ะ ต้มยำ อืมอร่อยกินทีเดียวสามรสเลย
นี่จ้า เราจะกินทีเดียวสามรสชาติเลย
อืม เข้ากันอยู่ อืม พักเรื่องกินกันสักแป๊บเพราะว่าเรามารีวิวเครื่องเขียนกันดีกว่าทุกคน น้องจระเข้หรือเปล่า เอ้ยหรือมันคือไดโนเสารัสมันคือตัวอะไรอะแต่มันน่ารักมากทุกคนดูนะ เห็นหน้ามันไหมจะบีบนะ ตึ้งตึ้งดูดิมันนุ่มมากทุกคน เฮ้ยนุ่มมาก น่ากินจังเลย กินไม่ได้นะ ปากกา มาดูว่ามันจะเป็นปากกาแบบไหนนะ เอ้ยปากกาสีดำดูดูดู นี่ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เทด้วยนะแต่คือเป็นปากกาที่น่ารักมากๆทุกคนแล้วชอบเลยอ่ะเขียนไปบีบไปเขียนไปบีบไปมันนิ่มมากอ่ะแล้วคือลายมันน่ารักนะดูดีชอบอ่ะมาดูอันต่อมาเป็นลิปสติก <laughs> แต่เป็นลิปสติกปากกาใช่ไหมไอ้ยะแล้วดูตรงนี้ อ่าเขาก็จะมีเป็นแบบว่ารูปดาวนะมีรูปพระจันทร์ด้วยเออเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคือมันก็จะแบบวุ้งวิงวุ้งวิงเดี๋ยวมาเราเขียนหน่อยโอ้ยอันนี้ก็เป็นปากกาสีดำอีกแล้วนะ สวัสดีลิปสติก <laughs> ก็โอเคนะอันนี้นะที่เขียนไปล่าสุด ก่อนที่จะมารีวิวอันนี้ขอกินหนังปลาอีกรอบนะ มันจะมีแบบคล้ายๆเหมือนอันนั้นเลยแต่ที่เป็นแบบกลมๆนะ มันก็จะแบบวุ้งวิงวุ้งวิงข้างบนก็จะเป็นลายหมีอะไรเนี่ยลีลาคุมะป่ะน่าจะใช่นะสีชมพูอ่ะมาดูกัน เฮ้ย <laughs> สีดำอีกแล้ว อันนี้สวัสดีจ้าคืออันนี้ ครบไปแล้วนะสำหรับ สาม อย่างเครื่องเขียนเนาะถ้าเพื่อนๆชอบให้รีวิวเครื่องเขียนก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะจะได้ไปหาเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เครื่องเขียนเรายังแบบมีนิดเดียวเองตอนนี้นะเราเหลืออีก สาม อย่างที่จะรีวิวที่นี่เราก็ยังมีมาม่าที่เราจะรีวิวอีกด้วยนะมาดูนี่กันก่อนเลย Candy Cone เป็นเม็ดอมเคลือบน้ำตาลนะเป็นรูปทรงไอศกรีม ให้เพื่อนๆดู น่ากินไหม เอาล่ะจะเปิดเร็วเลยนะ เป็นลูกอม เฮ้ย เราได้มาลายมาด้วยแหละ ลอกแผ่นสติกเกอร์ใสด้านหน้าออกเป็น tattoo เหรอ เอาไว้แปะอย่างนี้นะ เราจะมาแปะด้วยไหม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาแปะ นี่จ้า หลายสีเลย เราจะลองกินก่อนหนึ่งเม็ด เฮ้ย มันออกเปรี้ยวๆนะอันนี้อร่อยอ่ะ เพราะมันออกแบบรสชาติเปรี้ยวๆ อืม นี่ ตอนนี้เราก็เอาน้ำไปลูบสติกเกอร์มาแล้วนะ <laughs> เป็น tattoo tattoo เดี๋ยวรอให้มันแห้งสักนิดนึงเนาะ ระหว่างรอเรามาแกะนี่ดีกว่า <laughs> ของกินอีกแล้ว เป็น Brittany French Butter Cookie นะ เป็น Butter Cookie รส original เขาบอกว่ามีกลิ่นนมวานิลา แล้วก็กลิ่นน้ำผึ้งด้วยนะ เป็นตรา Imperial หนึ่ง สอง สามโอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แต่เขามีมาทั้งหมด สี่ ช่อง ก็เดาว่าน่าจะมี สี่ แบบ น่าจะมี สี่ แบบนะ อ่ะ มาดูกันเลยแล้วกัน อันแรกนะ เอ้ย โอ้ยทำไมมันแตกอ่ะ อร่อย เป็นรูปนี้แต่มันแตกอ่ะ บอกเพื่อนๆก่อนนะว่าอันนี้เราสั่งมาจากทางออนไลน์เนาะ เป็นไปได้ว่าการขนส่งมันอาจจะแบบ อันที่สอง เมื่อกี้เป็นรูปเหมือนดอกดอกไม้เนาะ แตกอีกแล้วอะ อย่าบอกว่าแตกทุกอันนะ ดูไม่รู้เลยว่าเป็นรูปอะไร แต่มันคนละรูปกัน เดี๋ยวเข้ามาดูที่หน้ากล่อง มาดูอันที่สามแตกไหมแตกไม่แตก แตกไม่แตก ไม่แตกจ้ะอันนี้มันเป็นรูปอะไรนะ ฝรั่งเศสอะหอไอเฟลใช่ไหม คุกกี้อร่อย แต่รสชาติน่าจะเหมือนกันหมดเลยทั้งกล่อง รูปเดิมนี่ มันคือรูปเดิม เราจะมาสุ่มแกะนะ เผื่อมันได้รูปอื่น ตึง เอ้ย รูปอื่นจริงด้วยว่ะ คุณจะได้รูปอะไร อุ้ยอันนี้แตก รูปเหมือนอันเมื่อกี้ ขอต้มอีกอันนึงแตกอีกแล้วว่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันแรกที่เรากินนะ รูปนี้ถ้าจำไม่ผิด ทุกคนแทททูมันหลุดแล้วว่าเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปสวยไหม อ้าวมาลาย มาลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บน นั่นมันแมงมุมลายหรือเปล่า <laughs> ให้เพื่อนๆดูนะที่ฝากล่องเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามรูปนะ ก็คือสามรูปที่เราแกะได้แล้วนะ มีรูปนี่ที่เหมือนดอกไม้อันนึงรูปหอคอยไอเฟล แล้วก็มีรูปเป็นแบบทรงกลมนะ มาดูอีกอย่างหนึ่งของเราที่เป็นของเล่นก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย เอาล่ะทุกคนพร้อมนะ เยอะมาก เยอะมากมาดู โอ้โห เขาก็จะมีของ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน แล้วเดี๋ยวไปดูตอนที่เสร็จแล้วเลย ร้านไอศกรีมพี่ทีเทเปิดแล้วจ้า โอ้ยมีของหลากหลายมากเลยนะเพื่อนๆอุ้ยไม่ว่าจะเป็นนี่จ้าน้ำดื่มโคลานะ แล้วก็ยังมีนี่อีกจ้าส้มกีวีมีเฟรนช์ฟรายจะกินอะไรดีจ้าหรือว่าจะทางนี้นะเป็นไอศกรีม ดูสิไอศกรีมสีดำสีเขียวแล้วก็ยังมีไอศกรีมที่เป็นแบบนี้ด้วยอ่าเราเอาอันนี้มาเพิ่มได้ไหมเออได้แล้วเนี่ยเอามา ดี ไอ วาย ได้อีก <laughs> ของที่เราเล่นเรามีสไปเดอร์แมนนี่เออเอาสไปเดอร์แมนก็ได้นะ <laughs> เรามีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเรามากินไอติมกันดีกว่าว่าไอติมจะน่ากินสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชิมไอติมกันเลยนี่ไอติมช็อกโกแลตใช่ไหมอันเนี้ยเฮ้ย น่ากินมากเลยนะเพื่อนๆอืมอร่อย อืม อร่อยมาก เฮ้ยมายังไงงงมากเลย อืม เดี๋ยวไปดูมาม่ากันดีกว่าทุกคนเจมนี่ก็คือเมนูของเรานะฮะสามอย่างนี้เราต้มมาเรียบร้อยแล้วอันแรกนี่นะดูเลยอันนี้คือ Happy Ramyeon นะเขาบอกว่าเป็น super spicy ด้วยอ่าเป็นห่อนี้ต่อมาอันที่สองนะเพื่อนๆอันที่สองเนี่ยเป็นห่อนี้ <laughs> มันคือบูนักแพน stir fry noodle ราเมงกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งรสปลาหมึกนะอันนี้ที่บอกไปเป็นแบบสูตรเผ็ดนะจ๊ะและอันที่สามของเราสำหรับวันนี้ชาปาเกตตี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมซองเครื่องปรุงรสซอสถั่วดำอันนี้อ่านภาษาไทยนะเขามีมาให้ตรานงชิมแต่เท่จะชิมนั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าสามอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเราก็นี่เตรียมถ้วยสำรองมาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะอันนี้มันเหมือนมีแบบแครอทอยู่ด้วยนะ ทำไมเส้นมันติดกันขนาดนี้เอ้ยดูตืดตืดตืดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเลยว่าเป็นยังไงนะ กลิ่นมันเหมือนแบบซีอิ๊วนะมันออกเป็นแบบซีอิ๊วดำอ่ะ เส้นนุ่มไม่เผ็ดเลยเส้นนุ่มๆเหมือนมีซีอิ๊วดำ เหมือนเส้นจะอืดมาแล้วใช่ไหม <laughs> อ่าเอ้ย นี่นะอันนี้คืออันที่เราจะชิม แต่มันมีความรู้สึกเออเป็นกลิ่นปลาหมึกนิดนึงอ่ะเขาบอกว่าเผ็ดนะอันเนี้ย อืม เส้นนุ่มหนึบหนึบเผ็ดไม่เยอะเผ็ดกลางๆแบบสำหรับคนไม่กินเผ็ดก็กินได้ส่วนรสชาติปลาหมึกรู้สึกมันก็ออกแต่กลิ่นนะแต่ว่ารสชาติมันยังไม่ได้แบบออกปลาหมึกขนาดนั้นนะแต่ได้กลิ่นมานิดๆอันที่สามนี่นะมีน้ำด้วยเหรอเราแบบ เราจะกินเยอะไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้หนึ่งเลยทีแรกมีความรู้สึกเหมือนมาม่าบ้านเราเส้นมันดูค่อนข้างคล้ายแต่จริงๆมันไม่ได้คล้ายขนาดนั้นเนาะ มันดูแบบแน่นกว่าหน่อยนึง อืม เส้นนุ่มขอชิมน้ำหน่อย ต้มยำแต่มันมีความรู้สึกว่ามันคลีนคลีนอะ <laughs> คือยังไงแบบว่ามันมันให้ความรู้สึกแบบคลีนคลีนอะคือยังไงวะ คนไม่กินเผ็ดก็กินได้นะมันมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะกำลังดีเลยอะ ฟินอยู่และนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยไปแล้วบ๊ายบาย